พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับน้องหล้าสาวนากาย มื้อนี้เฮาเปิดຮ້ານຄືເກົ່າพี่น้อง อันนี้เปิดຮ້ານได้ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 6 ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดกินพี่น้อง เฮ็ดกินอยู่ในຮ້ານເລີຍเนาะ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ตอนเช้าแซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ แกงหน่อไม้ใส่ลูกหมู เดี๋ยวขอตื่นไปก่อนแป๊บนึง พายุเข้าพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ เบิ่งกระปุกปลาแดกมีแต่ขี้ฝุ่น ยังบ่ทันได้ล้าง พายุเข้าแบบแฮงๆ เดี๋ยวรอถ้าแกงสุกพี่น้อง ไป
อ๋อ ตัว
มันบ่ค่อยข้างว่าก่อนนั้น เอาวันครูบาเขาแล้วยังมา มันกลายมันอยู่บน
รถตัวนี้
แต่ว่ายังบ่ทันได้หา ไปซื้อเครื่องไว้ เพิ่นย้านเพิ่นบ่ขาย เพิ่นมาสิได้ไปซื้อเอาน้ำให้
ใช่แล้วเราขายทางไหน
คือต้องผ่านทางนี้แหละเนาะ
ประมาณฮอดติ 50 องค์ ข้อยเห็นเอาลงบ่ฮอดนะ
ประมาณ 20 30 ก็หลายอยู่ใด
ให้รู้แล้วองค์ละตุกละตุกเนาะ ซื้อน้ำมันเนาะ
ซื้อมาก็ตั้งโต๊ะนี่เพิ่นก็จะตั้ง
ปะให้เพิ่นจับเอาเลย
ໃສ່ວຸ້ນເນາະ ໄຂ່ມຸກມັນບໍ່ສຸກ.
ລູກບໍ່ຢາກໃຫ້ກິນ.
ກິນວຸ້ນແຊບກວ່າ.
ໂອເຄນະ.
15. ຖ້າຈະມາແປງລົດບໍ່?
ແປງຕັ້ງແຕ່ວັນພະຫັດ.
ຄືຈະຂິວແລ້ວເນາະລະ ໝໍ້ນະ ມອດຈະເລີຍ ໄຟໄໝ້ແລ້ວບໍ່ຈັກ.
ໃຈ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍຄືໜ້າຮ້ານຂອງນ້ອງຫຼ້າ. ຕອນນີ້ເຮົາມາຕັ້ງຂາຍຊົ່ວຄາວພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມີແຜນຈະຖົມຕົວນີ້ ຈະຖົມ ດຽວນ້ອງຫຼ້າໃຫ້ເບິ່ງ ວ່າຈະຖົມແຕ່ເຂດນີ້ໄປຫາພຸ້ນ ກໍຈະເບິດຫຼາຍຢູ່ເນາະ. ຊ່ວງນີ້ກໍຍັງເກັບເງິນ ເກັບເງິນເພື່ອຕໍ່ເຕີມຮ້ານພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່ານ້ອງຫຼ້າຄິດມີແຜນຢາກປູພື້ນຕົວນີ້ ແລ້ວກະເທພື້ນອອກມາ ແລ້ວກະມຸງຫຼັງຄາເນາະ ເພື່ອຕອນເປັນຕອນແລກມາ ນ້ອງຫຼ້າກໍຈະຂາຍເປັນພວກປີ້ງຈີນ ຫຼືວ່າປີ້ງໝາລ່າ ຫຼືວ່າທອດລູກຊີ້ນຮອດດອກໃນຊ່ວງແລງໆເນາະ. ໜ້າຮ້ານ ເຊິ່ງຮ້ານນ້ອງຫຼ້າກໍຍັງເຄື່ອງບໍ່ຄົບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່ານ້ອງຫຼ້າຍັງຫາທີ່ຊື້ໄອ້ທີ່ມັນເປັນກ່ອງທີ່ວ່າສະປຣິງທີ່ດຶງນົມພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າທີ່ຕີນົມໃຫ້ເປັນຟອງເນາະ ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ບ່ອນຊື້ເນາະ. ໄປນະຄອນເມື່ອກີ້ນີ້ກະຫາຊື້ບໍ່ໄດ້ ຫາບໍ່ເຫັນ. ນີ້ກໍຄືໃນຮ້ານ. ໄຂ່ມຸກກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ສຸກເດີ ໃສ່ວຸ້ນໄປກ່ອນ.
ก่อนก่อน อ้าว เປັนแนวใด ดูดน้ำปั่นแล้วคือหันใจปืดๆ อยู่บัดนี้ แซ่บบ่ บ่
ຄືກົດໄວ້ຢູ່.
ປິດແລ້ວ.
ຍັງ.
ยาเจ้า 15 เนาะพี่น้อง คือเครื่องปั่นน้องหล้ากะ <laughs> เป็นมึงคือบ่อยากแฮงปานใด มาเฮ็ดหยังบ่ได้สั่ง
<laughs>
บ่ได้สั่งหยังนะ คือมาฮอดแต่เช้าแต่เสี่ยวแท้ เท่าใดบอล
37
33
ฮะ
30 ก็ได้ 18 ใส่ 15
เนาะ ตกแลงมา อันนี้คือเครื่องเฮาเกียมไปใส่บาตร ใส่บาตรตอนเช้าเนาะ เพราะว่ามีครูบาเพิ่นย่างผ่านทางนี้ คือเพิ่นย่างแห่ผ้าป่าประมาณ 50 องค์พี่น้อง น้องหล้ากะเฮ็ดตามกำลังเฮาเนาะ กะซื้อขนมมา แล้วกะซื้อน้ำ แล้วเฮาก็จะแพ็คเป็นแนวนี้เลย เฮ็ดตามกำลังเนาะ เพราะว่าคือขายน้ำปั่นเนาะ กะร้านน้องหล้าก็ยังหลายอย่างที่น้องหล้ายังบ่ทันได้พี่น้อง ยังอุปกรณ์หลายๆ อย่างที่ยังต้องได้เก็บเงินซื้อเทื่อละเล็กละน้อย เพราะว่านี่คือเครื่องปั่นเนาะ น้องหล้าก็ซื้อตัวถูกมา <laughs> ปั่นมันก็บ่อยากแหลกปานใด แต่ก็เฮาก็ใช้ไปก่อน ตามซา เพราะว่าตัวที่เป้าหมายก็คือ 4,000 ปลายพี่น้อง เป้าหมายเครื่องปั่นที่น้องหล้าอยากได้ น้องหล้าไปเบิ่งมาแล้ว ตัวนั้นจะละเอียดละมุนคัก แต่เฮาก็ค่อยๆ เนาะ ค่อยๆ เก็บไปเทื่อละเล็กละน้อย เอาตามกำลัง เอาตามแฮงตัวเองพี่น้อง เพราะว่ายังหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮาอยากได้ มาฮอดนี่กะ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ กะขอขอบใจ บ๊ายบาย